Hvordan bruker vi går i en annen setning? Ikke bare gå.
คำว่า gå นอกจากว่าจะแปลว่าเดินแล้วนะคะคำว่า gå เราก็ยังสามารถใช้ในความหมายอื่นได้เช่นกันนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เกดก็พาลุงฟลัมออกมาเดินนะคะ จริงๆก็ออกมาทำงานนั่นแหละค่ะ ทีนี้ก่อนทำงานเนี่ยก็พาเขาเดินซะก่อนนะคะ เข้าห้องนงห้องน้ำให้เรียบร้อย เกดก็เลยมีคำศัพท์มาฝากค่ะคำว่าเดินภาษานอร์เวย์นะคะ ก็คือคำว่า gå นั่นเองนะคะคำว่า gå นอกจากว่าจะแปลว่าเดินแล้วนะคะคำว่า gå เราก็ยังสามารถใช้ในความหมายอื่นได้เช่นกันนะคะ อย่างที่เพื่อนๆที่เคยเรียนภาษานอร์เวย์มาบ้างแล้วนะคะ ก็จะทราบว่า gå เนี่ยก็ไปอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอะประโยคทักทายก็ได้นะคะ อย่างเช่น Hvordan går det med deg นะคะ ก็คือคุณเป็นอย่างไรบ้างอย่างนี้นะคะ ไม่ได้ถามว่าเดินมายังไงหรือว่าเดินอย่างไรอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็สามารถถามได้ว่า går det bra med deg หรือว่า går det bra ก็ได้นะคะ อย่างสมมุตินะคะเอ่อมันจะเป็นลักษณะเหมือนถามความถึงความเป็นไปอะค่ะนะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่นนะคะเอ่อแฟนเกดมีไปประชุมนะคะ แล้วพอกลับมาถึงบ้านอย่างเงี้ยค่ะ เราจะถามว่าประชุมเป็นยังไงบ้างนะคะ Gikk det bra på møtet หรือว่าเออเหมือนวันนี้เป็นยังไงบ้างอย่างนี้นะคะ ก็ถามว่า Gikk det bra med deg i dag ที่เกดใช้คำว่า gikk นะคะ เพราะว่า gikk เนี่ยเป็นอดีตนะคะของคำว่า gå นะคะ เพราะว่าคือเขาไปประชุมมาแล้วกลับมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการประชุมมันจบสิ้นไปแล้วนะคะ เกดก็เลยใช้คำว่า gikk นะคะ ทีนี้เนี่ยคำว่า gå เนี่ยก็ยังสามารถใช้ในรูปอื่นได้อีกเช่นกันนะคะเเราจะชอบบอกว่ามันไม่เวิร์ค มันไม่เวิร์คอย่างนี้นะคะ เอาทับศัพท์มานะ ก็ภาษานอร์เวย์เขาก็ใช้คำว่า gå มาในรูปประโยคอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็อย่างเช่น det går ikke ก็คือแบบเอ้ยทำแบบนี้มันไม่เวิร์คหรอกนะคะ หรือแม้กระทั่งนะคะ สมมุติว่าอุปกรณ์ต่างๆ เครื่องยนต์ เครื่องซักผ้า หรือว่าอะไรต่างๆค่ะ ที่มันมันไม่ทำงานนะคะ มันเสียหรือเปล่าเราไม่รู้นะ แต่คือมันไม่ทำงานเนี้ยค่ะ เราก็บอกได้ว่า det går ikke แล้วก็ det går ikke เนี่ยนอกจากบอกสถานะของสิ่งของของเครื่องจักรเครื่องยนต์ อุปกรณ์ต่างๆ ที่มันไม่ทำงานแล้วนะคะ ก็ยังสามารถบ่งบอกถึงเขาเรียกอะไรอะใช้กับความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลก็ได้นะคะ det går ikke นั่นเองนะคะ ก็วันนี้เกดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนละกันนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะ เห็นประโยคที่ใช้ gå นะคะ มานอกเหนือจากนี้ก็มาแบ่งปันใต้คอมเมนต์กันได้นะคะ เกดก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยค่ะ วันนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเกดค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ ขอตัวพา เขาไปเดินต่อนะคะ นั่งรออยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ
Hvordan bruker vi går i en annen setning? Ikke bare gå. Mm.
Hvordan går det med deg?
Ja, det er spørsmål når vi treffer hverandre.
Den maskinen går ikke nå.
Så det vil ikke ikke.
Eh, den går ikke nå. Det betyr ingen har starta den. Den kan godt være i orden.
Mm, mm, men det er ikke starter.
Ja, den går ikke nå.
Mm.
Alarmen går.
Mm.
Det er også riktig.
Eller det gikk alarm i går.
Det er også riktig.
Det betyr at det noe skjedde i går, så gikk alarm.
Ja. Da gikk alarmen, ja.
Mm.
I går.
I går. Og så gikk det bra på møter. For eksempel, du har vært på møte, en viktig møte eller vanlig møte, men lurer på hvordan det gikk. Gikk det bra på møtet?
Ja.
Eller hvordan gikk det på møtet? Hvordan gikk det på jobb? Båten, når går båten?
Ja, når går båten? Når går bussen? Når går toget?
Det kan bruke også fellesskap. Nei, det går ikke.
Ja.
Ja, for eksempel, i går snakket vi om ekteskap.
Ekteskap.
Ja, vi må respektere hverandre.
Ja.
Jeg gjør som du vil, og du gjør som jeg vil. Hvis ikke, det går ikke.
Korrekt.
Mm.
Men hos oss så gjør du som du vil, og så gjør jeg som du vil.
Ja, så det går. Hvis ikke, det går ikke.
Nei.
<laughs> Happy wife, happy life.
Jeg skjønner.